อันนี้กอหญ้ามาที่นี่ครับโลตัสพยัคฆภูมิพิสัยนะครับ นี่ก็ได้กินไอติมโคนด้วยอร่อยไหม
อะไรนั่นนี่
ฮะ
นั่นนี่
ยังวะหากินโซ่เนี่ย โว้ เต็มมือเต็มปากเลยเช็ดเต็มปากด้วยโอ้ย อ้าวใจเอ๋ใครมาเนี่ยโอ้ยมาจากจากไหนเนี่ย <laughs> ไปไหนมาเนี่ยถามดูสิไปไปเลยมา อร่อยไหมนี่ อร่อยไหมไอติมอะไร ไอติมยังเหิน
ไอติมโคน
โคนบ่โอ้ยอร่อยไหม
อะไร
เต็มปากเลยอร่อยมากโอ้ย เออ
อ่า
กินโซอีกเดี๋ยวให้มันครบนาทีก่อนน่าจะตัดน่าจะไปกันแล้วไปต่อทะเบียนรถนะครับ อ่าอย่าลืมติดตามช่องน้องกอหญ้าด้วยนะกอหญ้า FC Channel อร่อยไหม
อะไร
อ่าอร่อยเสร็จแล้วพูดว่าไงบ๊ายบายก่อนจะปิดคลิปอ่าบ๊ายบายจ้า บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
จ้ะ